อ่ะกราบสบายดีทุกคนเนาะ คลิปนี้สิพาทุกคนเมื่อให้เมื่อหน้าคือเก่ามาเกี่ยวเขาทงที่ทงที่สองเนาะ ตรงนั้นเฮาบ่ได้คอยอัปเดตให้เบิ่ง ตรงนี้เฮาสิมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเฮาได้เอารถเฮามาแก้แล้วเนาะ เฮาสิได้ถ่ายคลิป ช่วงนั้นก็บ่ได้ถ่ายปานใดเนาะเพราะว่าบ่ได้เอารถออกมา แก้แต่รถบ่เฒ่าเนาะนี่ของเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ แก้ของเขาเมื่อ ชุดนี้เอาเขามาในเถียงด้วยเนาะ ประมาณ มันก็อยากตึงอยู่ เออหาฝากทุกคนไปเบิ่งน้ำกันเนาะ เบิ่งให้จบคลิปเด้อ เดี๋ยวสิเอาลงยาวๆเด้อคลิปนี้ ไปไป let's go ไปเบิ่งน้ำกัน อ่า ไปเรื่อยๆทางก็สิใช้แน่ได้จ้ะนี่ นี่กับพวกนี้เถาเนาะที่เฮาเคยเอาลงดูเรื่อยๆเนาะ พวกนี้เถาเอ บ่ได้เอาของจับกล่องมานำเนาะได้จับมือเดียว จับมือเดียวสับ พอรถเฮาก็สิลั่นแน่อยู่ <laughs> อ่า เบิ่งคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อทุกคนฝากติดตามเนี่ย ผู้ติดตามมันถึงสองร้อยอยู่ YouTube เดี๋ยวสิเอาลง YouTube นำเนาะคลิปนี้ YouTube ก็สิเอาลง TikTok ก็สิเอาลงเด้อ ไปเลยไปเบิ่งนำกันยาวๆเด้อไปดู ตะกี้มองนี่นะหมอแกงด้วย โอ้ยังเดือกเดือกอยู่ซ้ำนี่ นี่ว่าน้ำบ่มีได้นี่ เพราะว่าเขาเมื่อเที่ยงเขาจะได้เตรียมดินไทยเนาะดินเล็กเข้าไป เดี๋ยวเขาจะตัดต่อไปด้วยสิไปตัดต่อไปเรื่อยๆเนาะไป let's go อันตรายคุณท่า ขวดเป็นขวด บิดปุด คันหนึ่งบิดยังคันหนึ่งบาท คันหนึ่งจะบิดหรือบ่ โอ้ สภาพเละเลยวะ
จะว่าคน
คนเนาะโดนเท่าเนาะ เดี๋ยวเขาจะเอาเขามาเอาเบิ่งว่ามันสิขวดหรือบ่ขวด ไปถาเบิ่งนำกันเด้อ
ตกวิ่งมันก็แข็งแต่ที่เจ็บโอ้ยเป็นน้ำเพิ่นทาง น่ะแกงจะเปิดค้างอยู่
อ่าไง ยางข้างหน้านี่ ไปเลยครับไปเลย อู้ ตะได้ได้ ทางขึ้นมาเม็ดโคตรเท่เลย โอ้เมื่อย ขาจนเดิน เปื่อนเบิด เอออ่ะถือกล่องใส่เด้อก็ได้ ว่าทางเข้าไปนี่เออนั่งเทิงเออ โอ้โซ่โซ่
อาบน้ำไม่แน่นอน
ทางเขาเมืองหน้าอันตรายหลาย บ่ไหวแน่นี่ ปวดตีน <laughs> เออ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
เฮ็ดไม่ให้เด้อ
ยากเป็นยาก ยอมใส่ จอบเลยบ่
โอ้โหแห้ง
มันมาไอ้สุกอีกแล้ว แย่ล่ะจูขี่
เห็นอยู่วะเห็นรถอยู่วะ
เห็นอยู่
ได้ได้ เอาไว้ใจ สิจอดใส่ มันเข้าไปบ่ได้เลย ตีนยางมันเข้าบ่ได้เด้อ สิหมุนตีนเด็ก บ่ไหวหมองนี้ต้องใส่ตีนเด็กเข้าไปเข้าไปบ่ได้แน่นอน ไปไปเดี๋ยวไปหมุนตีนเด็กก่อน โอ้ดูเดือดเอาหลังจากนี้เราก็หมุนตีนเด็กแล้วเนาะ ถ้าไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าสิเข้าได้อยู่บ่ ไปแบบซิวๆบ่ อืมของขึ้นบ่แล้วไปไปไปเบิ่งน้ำกันทุกคนติดรถก่อน